พี่ไม่หลอกให้บอกน้องสิงสิงน้องจะพาพี่วิ่งไปซิ่งไปแซบรับรองถูกใจถ้าได้ไปแซบซิ่ง
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
สุดยอด
ปีนี้ภารกิจ
สู้ๆครับ
ช่วงนี้น้องฝนก็จะหยุดบ่อยหน่อยนะ
ใช่
เพราะเดี๋ยวจะมีงานมงคลนะ
มีงานด้วยแล้วก็ไปหาหมอด้วย
เอ็มวี
เอฟ ซี ท่านใดชมอยู่และที่จะเดินทางมานะคะ
มาจะได้ไม่เสียเที่ยวนะ เดี๋ยวก็ไปแจ้งที่จุดข้างในข้างใน ติดตามได้เลยนะครับ ดูนั่งที่ร้านเจ้ฝนชิ้นใหญ่มากนะ
เป็นลูกเต๋าไปเลยนะครับผม
ใส่ตาเนี่ยนะ มามานะอาสาสมัครมา
<laughs> กินไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ้าวเหรอ คือวันนี้มันมีแมงดาสองแบบคือแบบในกล่องอันหนึ่งแล้วก็แบบเป็นตัวอันหนึ่ง
นี่สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวทุกคนครับผม นี่บ่าวนิพนธ์อยู่ที่ร้านสวยแซ่บซิ่งชลบุรีนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูเจ๊ฝนยำกันเลยนะครับผม
เอา
แล้วก็กลมๆกลางๆอ่ะใส่ไปแล้ว
คือยำยกรถนะ ใครมาก็ต้องโดนนะเมนูนี้นะสี่ร้อยบาทนะ
ยั่วมาก ยกรถนี่คือมีวัตถุดิบอยู่เก้าชิ้นเก้าอย่างนะครับผม
ครับ ยำยกรถเป็นไงพี่บ่าวนิพนธ์เคยลองยังครับยำยกรถร้านนี้เป็นไงบ้างครับ
ลองแล้วครับผมลอง สุดอร่อย
อร่อยเลยนะครับ
แซ่บเลย
บ่าวพี่พี่บ่าวนิพนธ์น่าจะน้ำยำปลาร้าเนี่ยเลย
ใช่ วะ ใช่ มีมีมีครับเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันเลยนะครับ
ครับผม
หยุดหน้าหนูมี เดี๋ยวรอวอล์ก เดี๋ยวรอรอบพิเศษน่าจะได้อีกประมาณสิบคิว
นี่มีมีรอบพิเศษเยอะนะ
แต่สิ่งที่หมด
สำหรับ
ตอนนี้ปิด
คือหอยแครง
รับไปแล้วเก้าสิบออเดอร์นะครับแต่ว่าอาจจะมีรอบพิเศษอีกสิบคิวนะครับ
หอยแครง เก้าสิบปิด สิบคิว ส่วนมากเราเราเน้นแซลมอนนะครับ สุดจัดจริงๆอร่อย
บินตอนนี้ถึงที่คิวที่เจ็ดสิบนะครับ ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะฮะ
อ้าว
หมุนเป็นลูกข่าง
น้ำพริกไข่ปูนะ
ใช้ไอ้ทัพพีไม่ทันนะต้องใช้ไอ้นี่เลย
มือพิเศษ
<laughs> ต้องแบบนี้เลย
ดังไหมพี่
ดังสิ
ไม่ไข่มันไม่ออกอ่ะ
อ่า
ถ้าเล่นกับไข่หนูชอบแรงๆ
มาแต่ละครั้งก็จะ
<laughs>
มีอะไรใหม่ๆให้เราดู
ไม่ออก
อ่า
ตลอดนะครับ
น้ำฝนชอบเล่นไข่ เล่นแรงๆด้วย
ใช่ ไม่ออกอะได้ยินไหมล่ะเมื่อกี้พี่ยังบอกดังเลย
ดังสิ ไข่หดหมดเลย
ก็ ยำยกรสนะครับผมทางร้านก็จะเป็นของทะเลทุก
แตกอะสิ เกินคำว่าหดแล้วค่ะ
ทุกอย่างที่มีที่ร้านนะครับ
แตกเลยนะไข่แตกเลยนะ
แล้วก็จะต่อด้วย
แตกเลย
ยำห้าไข่นะฮะ ก็ รวมกันก็จะเป็นยำยกรสในราคาสี่ร้อยบาท
สุดคุ้ม
ที่บ่าวนิพนธ์บอก สุดคุ้มสุดคุ้ม
สวัสดีครับ
ตัวจริงหล่อมากน่ารักมาก
ขอบคุณมากนะครับผม
ไกลแล้วช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกับกับพี่เขาแน่นอน
ขอบคุณ อืมเดี๋ยว
ทุเรียน
ตัวจริงเขาเหมือนศิลปินค่ายหนึ่ง
ใช่ รัมมนูนใช่ไหมครับผมนี่
ผมว่าอย่างมันคุ้นๆเหมือนใคร
ไม่รู้ไม่รู้จะเอ่ยได้เดี๋ยวโดน
<laughs> อันแน่ไปไหนมาไหนมีแต่คนทักแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องหา
ตามด้วยแซลมอนนะ รอเลยนะ
กีตาร์สักตัวละ น่ากินมาก
ถ่ายน้ำฝนล้างมีดก็มีคนดูเนี่ยถ่ายอย่างเงี้ยเนี่ย รอรถด้วย มาเดี๋ยวถ่ายล้อรถนี่นะมีคนเขาว่าผมถ่ายล้อรถก็มีคนดูนะเดี๋ยวผมถ่ายนะ นี่นะล้อรถน้ำฝน
เนี่ย
นี่เป็นแซลมอนนะ
ใช่มันก็คือแซลมอนแหละค่ะพี่ มันเป็นไปอย่างอื่นไปไม่ได้
พี่นึกว่าปลาสวายชุบสี
ไม่ใช่ no impossible เป็นไปบ่ได้
ได้ไหม เป็นไปเพราะได้
นี่นะแซลมอนชิ้นโตๆนะ เดี๋ยวหน่อยนะพอจะเอ่ยอะไรขึ้นมาน้องน้ำฝนไม่รู้เลย
แซลมอนแซลมอนโตโต
รู้เลยจะพูดอะไร
แซลมอนแซลมอนโตโต ไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกแค่ทำนอง
ใช่ใช่
หนูร้องน่ะเรื่องลิขสิทธิ์หนูหลบได้เต็มที่
<laughs>
เรียบร้อยแล้วนะ
เอาเพลงตัวเองได้ไหมครับ ช่องผมยังไม่ได้เลยสักท่อนได้ไหม
คลิปโดนใจฝาก
อะไรนะคะ
เพลงตัวเองได้ไหม
กดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวนะ
subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล
มา
Channel ด้วยนะครับ
มาหลายช่องช่องละท่อนละท่อนละท่อนหมด
ขอบคุณสำหรับการรับชมและ
อ่า
พอดี
ติดตามนะครับขอบคุณมากครับทุกค
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
น
ไปแล้วพี่ใหญ่เราไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเอาอีก พอแล้วพอแล้วเหรอพอแล้ว
พี่ใหญ่
เอาเสร็จ
เหนื่อยแล้ว
เราไปแล้ว
แล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วหนึ่ง
พี่ใหญ่เรา
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวนี่นี่นี่เบื้องหลังของพี่ตลอนถ่ายคลิปนะเดี๋ยวขอทักหนึ่งช็อตนะครับผม นี่พี่ตลอนถ่ายคลิปแล้วก็นี่ก็พี่
แซลมอนเยอะค่ะวันนี้ห้า
วันนี้ลงมาเยอะไหมครับวันนี้
อเมซอนโอซาก้านะครับผม
กี่ตัววันนี้
วัด
ฝั่งนู้นก็
วัด
เป็นพี่หนุ่มเมืองชลแล้วก็
walk in รับได้แต่หอยแครงหมดอย่างอื่นไม่
พี่ปักหลัก Channel นะครับผม
หอยหน้าไฟ
ฝาก เอฟซี
ปูมีบอกว่าอยู่หน้าหนูยังไม่ได้
แซลมอนลงมาเยอะนะครับ
พี่ปักหลัก Channel แบ่งมาให้บ่าวที่คนมากินมาเที่ยวด้วยนะ
เปิดเลย
สำหรับน้องใหม่
ลังด้านหลังนะมาเป็นสิบเลยนะครับวันนี้
รถไปแต่ละที่ฮะ ยำไม่กี่ตังค์ จัดเลย จดด้วยอ่ะ
ไม่มีบอกพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มเซ็นอนุมัติ
ฮะแซลมอนชิ้นใหญ่ๆ
ไม่มีบอกพี่หนุ่มพี่หนุ่มเซ็นอนุมัติ
เซ็นได้ตลอดเลย
ตลอด
ปลาร้าปลาร้าน้ำยำใช่ไหม
ไปเร็วไวมากบอกเลย ถึงร้อยคิวอ่ะวันเนี้ย
ห้าไข่
หลังจากที่เจ๊ฝนหยุดไปสองอาทิตย์
ห้าไข่หนึ่งแซลมอนหนึ่งปูม้าหนึ่ง ปลาร้าปลาร้า ปูม้าหนึ่ง
เล่น เล่นหนีเล่นหนีอัพหนึ่งรถไปคนเดียว พี่เชื่อไหมเชื่อแล้วนี่ ของร้าน ใครจะไปรู้เลยนะ ดูดูดูได้ว่าคน
ห้าไข่
ขึ้นมาสามคน
โอเดเฟียหนึ่งดาว
สไตล์นี้ผมทำเลย
อยากกลับบ้านก็บอก
ร้านนี้ร้านคุณนี่แหละ นี่มานั่งกินยำที่ร้านเลย ยำที่ร้าน เอาจริงครับป่าพี่บอลใครใคร
ใช่ไปไปครับไป
นี่นี่เขาสายกินโตใครใครสายคนเดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วมากินนะ
ได้ได้ครับ
ใคร ก็เป็น
เสียงได้เนมเสียงได้
มาก่อนผมอีก มาก่อนผมอีกถ่ายตั้งแต่บรรยากาศนู่นน่ะร้านรถไม่ทำมาตั้งอ่ะ คนนั่งบนรถไปคุยเขา
แซลมอนแต่เจ๊ลงไปแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โหนี่มารอกี่โมงครับบ่ายสองนู่นน่ะ
ขาดเหรอ เทค่ะ
เออเดี๋ยวพี่จะไปนี่
พี่ตองขออะไรนะ น้ำอะไรนะ
นี่ก็สวัสดี แม่เกฝนด้วยนะครับผมสวัสดีครับแม่นี่นี่คือเบื้องผู้ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับผม ผู้อยู่เบื้องหลัง
ทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้า
<laughs> เบื้องหลังเบื้องหน้าด้วย
ตอนนี้สองเบื้อง
ณปัจจุบันอันนี้ก็ <laughs>
เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิป
ไป
เดี๋ยวพี่จะไปละ
เดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมัน
สวัสดีครับคุณวัด
สวัสดีครับ
เดี๋ยวบนกลับตอนไหนนะรู้ยัง
นี่จะไปแล้ว
เอาครับสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อืมนี่ก็
จ้าจ้า จ้าจ้าค่อยไปเด้อ
มึงก็ลงไอ้นี่แล้วกันตอนนี้มันเก็บได้สามสิบคลิปสบายสบาย มันเป็นคลิปไม่ได้
น้ำปลาร้าอย่างหอมเลยนะ บอกเลยครับผม
ไปดีกว่านี้คนไม่มี
เอาให้คุณวัดขึ้นบินก่อนนะครับ
มันเป็นคลิปไม่ได้เพราะว่า อยู่ต้องมายำเงินแต่ได้คลิปคลิปนั้นยาวๆยี่สิบห้านาที คุณจะไปก็ยี่สิบ
ของฝากคุณยายค่ะ
ยี่สิบห้านาทีคุณอยู่ในเฟรมก็ยี่สิบนาที
เออผมก็ขาย เนี่ยผมจะไปละเดี๋ยวพี่มอนจะไปแล้ว ไปเลย
คอยถ้าถ้าถ้าอย่างตรงเนี้ย ถ้าพี่ยังทำอะไรอยู่หนูก็หันไปฝั่งโน้นได้ เออ มันจะมันจะ control อยู่แล้วประมาณนี้ มันจะจะได้ไม่ต้องยืนรอ น้องไม่ต้องสอง เปิดซิงวันแรกยัง
เปิดซิงเปิดซิง
ธรรมดา
สู้ๆนะครับ ยกรถกับนี้หก หกคิวนะครับ
เห็นไหมครับพอเปิดรอบ walk in ลูกค้าก็ยังมีอยู่
ใช่ใช่ ค้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ
นี่คิวหมดแล้วเราเปิด walk in ต่อได้เลย
ใช่ค่ะ คือหนูจะดูว่าใกล้หมด แต่ว่าของอะไรที่หมด อย่างเนี่ยหอยแครงไม่ได้อย่างอื่นมีเราเปิดเลย
ใช่ใช่
เมนูยอดฮิตแห่งปีนะครับ มีต้องยกให้เลยนะ
พอค่ะ แล้วก็ห้าไข่หนึ่งสองสาม สามกล่องแล้วก็กลมกลาง standby ไว้เลย
น่ากินไหมทุกคน
ยกรถนี้สั่งเยอะที่สุดเลยมั้งผมว่านะเท่าที่
ใช่ค่ะ
ยืนดู ทั้งทั้งที่ราคาก็สี่ร้อยนะ
สมราคา
อะไรนะ
นะ
สมกับราคานะก็ดูกุ้งเขาใส่ดิครับ
ใช่
เขาตักแบบเป็นทัพพีอ่ะนะ ไม่ได้นับตัวเลยนะฮะ เนี่ยรองพื้นด้วยฮะเอ่อด้วยเนี่ยนะเป็นมะม่วง มะม่วงหั่นซอยเลยนะแล้วก็ ข้าวโพดนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นเมนูไข่
นี่เดี๋ยวนี้ชอบใจกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ไข่
ไข่อะไรนะไข่ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก นี่ไข่ปลาหมึกนะ
ไข่ใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะ แน่นๆนะ เต็มคำเต็มคำ
แล้วสองไข่หมึก
ไข่หมึก อีกเติมอีกแล้วนะตอนนี้นะครับวัตถุดิบ
เติมไม่หยุด มีจน
อันนี้รอบรอบที่รอบที่แปดแล้วใช่ไหมเนี่ย ของวันนี้นะรอบที่แปดแล้วนะครับ
ใส่แบบนี้เลยนะ ไปจุๆไปเลย วับ
นี่นะคะ ช้อนพิเศษ
<laughs> ช้อนพิเศษ
ช้อนวิเศษ ช้อนวิเศษพาแซบ
เดฟ reference มาจากไหนคะ
จากเรื่องนี้
ครับนี่นะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
มาน้องฝนพี่กลับแล้วนะ
อ้าวนึกว่าไปแล้วโ
นะครับ
ไปแล้วนะ
ห ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
ค่ะ
พี่หนุ่มเขาก็จะกลับบ้านก่อนนะ
บ๊ายบ
ยำผัก
ครับผม
าย
ค่ะยำโอ้ยกินไม่ได้
พี่หนุ่มกลับก่อนนะ เดี๋ยวตามไปครับผม
นี่นะมาถึงขนาดโกย
มีค่ะ
หมด นี่
มีเติมอยู่นะ
นี่นะครับ
อันนี้ไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ
ไข่ปลาเรียวเซียว ก็น่าจะจบแค่ตรงนี้ใช่ไหมไข่
ไม่ค่ะมีค่ะ
เดี๋ยวไข่แดง
อ๋อมีมีอีกข้างหลัง
มีค่ะหนูสต็อก
อ่า
มีเยอะมีเยอะครับสต็อกเยอะ
ตอนนี้คือเปิดรอบพิเศษแล้วค่ะ
อ๋อนี่เปิดรอบพิเศษแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
รอบ midnight ไหม
ใช่ค่ะ น่าจะถึงร้อย
น่าจะน่าจะถึงร้อยนะครับ
ถึงนะถึงอยู่พี่ เก้าสิบ
เอามือออก นะเดี๋ยวหนูจะ เอาตั้งเลยก็ได้นะสองแล้วน้ำมันลงข้างล่าง ตั้งเลย ระวังมือนะคะ หนูปิดไฟตัวนี้ให้วันนี้ ไฟไฟอันเนี้ย แอล อี ดี ตัวนี้มันแบบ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 
ให้ดู หมึกไอเอ่อไม่ใช่อะไรนะแซลมอนแซลมอน แซลมอนชิ้นโตๆนะ
กำลังจะบอกว่าอะไรพี่
อ่าจะบอกว่าไข่หมึก
นึกว่ากำลังจะบอกว่าปลานิล
น่ากินนะ
<laughs> นะ พูดผิดพูดผิดนะไปซูมที่แซลมอนจะบอกไข่หมึกนะ
น้องเน ถ้าร้องเพลงสวยแซ่บซิ่งได้เดี๋ยวซื้อยำยกรถให้
อืม
เน่
เอาแล้ว
ยังไม่ได้ฟังเลยอะเจ๊แล้วขอไปทำการบ้านก่อนนะ
โอ้โหตายละ
อืมอ่า
นั่นอดเลย
โอ้โห ไม่อันนี้อันนี้ไม่ทำการบ้านมานะ
ใช่เหรอ
เตรียมร้อง
ไป
ยกลงไปในแม่น้ำโขง
ยำแซ่บซิ่งมาให้ได้นะเดี๋ยวรอบหน้าผมมามีเซอร์ไพรส์บอก
นี่ครับ
บอกก่อน
ยกรถไปเลยนะหกนี่ฝั่งนู้นก็เป็นรับออเดอร์นะผมฝั่งนู้นนะ อ่าถ้าลูกค้าอยากถ่ายรูปก็มาถ่ายด้านหลังกับเจ๊ฝนก็ได้นะผมนี่ฝั่งนู้นคุณวัดก็จัดแกง แจกคิวอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็เก็บตังค์อยู่ฝั่งนู้นนะครับ บรรยากาศ
เดี๋ยวนี้ทำเร็วไม่ดึกนะเมื่อก่อนล่อไปห้าทุ่มเที่ยงคืนนะ
สั่งไว้ยังคะ
ตอนนี้ ความพิเศษคือแปดทุ่มอยู่แล้ว
เขาจะมาดูไข่แมงดาหรือเปล่า
อะไรดีครับ
เค็ม แดงเค็ม
กุ้งที่อยู่ข้างล่างนะ ปูแมงดามา
ลูกค้าใกล้แล้วใกล้แล้วนะเจ็ดสิบสองแล้ว
อยู่นี่นี่นี่อยู่
ได้แล้วสู้ๆนะคะ
แต่ว่าลูกค้านี้ได้คิวประมาณแปดสิบแล้ว
ลูกค้าข้างหลัง อดทนใจสู้นะ
ดู
บวกหอยแครงเผ็ดน้อยยำปลาแซลมอน
เทน้ำเลย
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผม กับบรรยากาศร้าน สวยแซ่บซิ่งชลบุรีนะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ